ก็โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ปรับจูนนะครับ มี พี่ท่านหนึ่งหรือว่าหรือน้องหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับเรื่องการจูนกล่อง api นะครับ ตัว แปดจุดเก้า นะครับว่า สตาร์ทเครื่องเย็นไม่ค่อยติดนะครับ เครื่องร้อนติดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะเพื่อใครเจออาการนี้นะครับ ตัวนี้ตัว แปดจุดเก้า นะครับ ลองปรับดูนะครับ บางคันก็ได้ บางคันก็ไม่ได้นะเพราะว่า มันจะขึ้นอยู่กับ หลักๆเลยมันก็จะอยู่กับรถเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เราจะพึ่งแต่กล่องอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ โปรแกรมตัว แปดจุดเก้า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ api นะครับ Standalone นะครับ ก็เปิดออกมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดึงกลับมาไฟล์ออกนิดนึงเนาะว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มาครั้งแรกนะครับ ให้เรามาตั้งนะครับ trim setup ก่อนเลยนะครับ ดูค่านะครับ คันเร่งนะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนปล่อยคันเร่งสุดนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ใส่ตัวค่ามิลนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านเห็นไหมขออนุญาตใช้มือแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ บิดสุดนะครับ ดูค่าตัวนี้นะครับ บิดสุดนะครับ แล้วเข้าใส่ค่า max นะครับ แล้วกด enter นะครับ อันนี้เป็นการตั้งเรือนเร่งๆนะครับ เพราะว่าผมจะบอกทุกคลิปเนาะเวลาจูนกล่อง api นะครับ อยากให้ตั้งเรือนลูกเรือนเร่งๆทุกครั้งนะครับ มันจะได้ชัวร์นะครับ มันจะไม่ได้ไม่ค่อยแบบมีปัญหาเนาะ เวลาเราปรับจูนแล้วมันจะได้ตรงตามที่เราปรับนะครับ พอโอเคแล้วแล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมจะมาบอกวิธีจูนที่มันดับ ตอนสตาร์ทยากนะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องแล้วกันเนาะมันจะมี ค่าตัวนี้นะครับ ค่าชดเชยนะครับ นี่ครับ เห็นหน้าตามันไหมนะครับ มันจะเป็นการอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ หน้า enrichment นะครับ correction นะครับ ผมก็อ่านไม่ไม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เนาะแต่ว่าจะจำเอานะครับ ส่วนมากจะใช้การจำเอา นะครับ เนี่ย enrichment นะครับ มันจะเป็นการค่าชดเชยนะครับ ตอนเครื่องร้อนนะครับ มันจะจ่ายเผื่อให้เรานะครับ หลาย ๆ ท่านก็ บางท่านก็อาจจะปรับ ปรับบวกนะ แต่ผมลองแล้วผมอยากให้ทุกท่านนะแบบปรับให้เป็นศูนย์ไปเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องให้มันเผื่อนะครับ ช่วง ช่วงอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิแบบ เก้าสิบห้า องศาเงี้ยมันจะจ่ายเผื่อนะครับ ทุกท่านบางท่านอาจจะ ถนัดนะครับ แต่ผมว่าไม่ต้องดีกว่านะครับ เพราะว่าผมลองแล้วมันจะเป็นรวนๆนิดนึงนะครับชู เพราะว่าเวลาเราเผื่อองศาตรงเนี้ยบางทีมันจ่ายแล้วมัน อ่ามันมันจะอาจรวนๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็แล้วแต่ท่านเลยเนาะบางท่านก็อาจจะชอบนะครับ แต่ผมว่ามันปรับแล้วมันไม่โอเค ผมก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำนะครับอยากให้ปรับเป็นศูนย์ซะมากกว่านะครับ อันนี้นะครับให้ปิดเป็นศูนย์ไปก่อนนะครับ ถ้าใครสตาร์ท ตอนเครื่องเย็นติดยากนะครับแล้วก็กดพอปรับเสร็จแล้วก็กด enter นะครับ enter ทุกครั้งนะครับ เวลาปรับหน้าไหนก็ enter ทุกครั้งนะครับ แล้วก็มาดูหน้า setup นะครับ อยู่หัวมุมนะครับ general parameter setup นะครับ นี่ครับดูค่านี้นะครับ อันที่สี่นะครับ มันจะเป็นสตาร์ทครั้งแรกนะครับ อยากให้ทุกท่านลองปรับดูนะครับ อ่า ปรับหนึ่งสองสามสี่อะไรพวกนี้ถ้าเราปรับแล้วมันไม่ มันไม่ดีขึ้นนะครับ เราก็ ลองปรับหาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอได้อ่าพอมันเริ่มดีขึ้นหน่อยก็ ส่งนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็มาตั้งน้ำมันนะครับ น้ำมันอีกนิดนึงนะครับ ปรับหาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะเวลาจูนกล่อง api นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตอนนี้แหละเนี่ย บางทีเราปรับ น้ำมันหนาเกินไปนะครับ ช่วงเดินเบานะครับ หรือว่าบางเกินไปมันก็สตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็ หน้าไฟนะครับ ก็ไฟนะครับ ปรับ อ่า อย่าให้เกินยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับ ช่วงเดินเบานะครับ อยากให้ปรับสัก ยี่สิบนะครับ ลองดูลองบวกดูนะครับ หน้าไฟหน้าน้ำมันนะครับ ลองบวกหาดูนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่จุดนะครับ ที่ต้องแก้ก็จะมี element นะครับ ตอนเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะครับ มันจะจ่ายเผื่อนะครับ ให้ปรับเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ใครเจอเนาะแล้วก็มาหน้า Setup นะครับ General Parameter Setup นะครับ แล้วก็ปรับ Start ครั้งแรก อันอันที่สี่นะครับ นี่นะนั่นนี้ ก็ แล้วกดส่งโอเคนะครับ แล้วก็ Enter ด้วยนะครับอย่าลืม Enter นะครับ แล้วก็มีไฟกับน้ำมันแค่นั้นเองนะครับ เวลาปรับ ก็ถามว่าสตาร์ทยากไหมยากนะมันก็อยู่กับรถเราด้วย ถ้ารถเราไม่สมบูรณ์มันก็สตาร์ทยากจริงๆนะผมว่า วาล์วยันไหมนะครับ เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องสมบูรณ์ไหมเครื่องโอเคไหมนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการปรับนะครับ พอถ้าเครื่องสมบูรณ์นะครับ จูนยังไงก็แรง ผมบอกเลย จูนยังไงก็แรงนะครับ มันอยู่ที่เครื่องนะเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะเป็นการเพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันแค่นั้นเองนะครับ ก็อันนี้ผมจัดให้คุณวัฒนานะครับ ไม่รู้ว่าเอ่ยชื่อได้หรือเปล่าเนาะมันมีท่านหนึ่งอะที่ขอมานะครับ ผมจำชื่อได้ว่าวัฒนานะครับ แต่นามสกุลผมจำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูคำถามเอ้ขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับข้อความนะครับ ก็ใครมีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับการจูนกล่อง api นะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาถามแล้วกันเนาะ ก็ถ้า มีคำถามผมก็จะถ่ายให้ประมาณนี้แหละ เพราะว่า ถ้าถ่ายทุกวันน่ะ ผมถ่ายไปเยอะแล้วแต่บางบางท่านเขาเป็นแล้วเนาะเขาอาจจะเบื่อไม่อยากดูอะไรเงี้ยครับ ผมจะจัดให้ตามคำคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม